วิธีลวกสะเดาให้ขมน้อยและกินง่ายนะคะ โดยปกติเนี่ยสะเดาเนี่ยมันจะกินยากนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้กินนะคะ เริ่มต้นก็จากการล้างและแช่ด้วยน้ำ i water นะคะ สองรอบก็ได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ นำน้ำทิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิด น้ำ i water แช่ให้ท่วมเลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพราะว่าอันนี้มันกำเล็กนะคะ อ่าทีนี้วันนี้เราได้ผักชีมานะคะ ผักชีเราก็ทำเหมือนกันเลย ล้างสองรอบ ผักชีเนี่ยมีประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่ อ่าเป็นไข้หวัดนะคะ แล้วก็เป็นในกลุ่มของสะเก็ดเงินเนี่ย อันนี้กินแล้วดีมากๆ แต่ว่าเมื่อใช้ i water แล้วนะคะ ก็จะช่วยขจัดสารตกค้างต่างๆนะคะ ได้อย่างดีเยี่ยม แล้วทำให้ผักชีเนี่ยสดเด้งกินง่ายนะคะ วันนี้เราแช่ทั้งคู่เลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปเคี่ยวน้ำสะเดานะคะ ส่วนผสมก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เราก็เคี่ยวสักพักหนึ่งเลย ความเหนียวเนี่ย ตามที่เพื่อนชอบเลยนะคะ ใส่น้ำนิดหนึ่งตามชอบนะคะ ตั้งไฟให้เดือด แล้วก็ ปิดเตาตั้งไว้ให้คลายตัวนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้สะเดาระหว่างที่เรารอ ตัวน้ำปลาหวานให้มันแห้ง เอ้ยให้มันเย็นเนาะ เราก็ มา เตรียมผักที่เราจะกินกับน้ำปลาหวาน อ่านะคะ ถ้ายังไม่กินก็สามารถใส่กล่อง เข้าตู้เย็นได้นะคะ น้ำนี้ก็สามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ต่อได้นะ เห็นไหมผักชีมันจะสดเด้ง คนที่กินผักยากเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูเลยนะคะ ส่วนสะเดาเนี่ยมันจะทำให้เรากินได้ง่ายขึ้น อ่ะ ทีนี้ถึงขั้นตอนสำคัญและวิธีลวกสะเดาอย่างไรให้ง่ายๆเลยนะคะ เราตั้งไฟเลย เอาน้ำไอวอเตอร์ใส่ ใส่ให้ท่วมนะคะ ใส่ให้ท่วมสะเดาเลย เทคนิคนิดเดียว เดี๋ยวพอ น้ำเดือดนะคะ เราก็เตรียมสะเดาเลย ทีนี้ ก้านมันเกะกะก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ เราก็ ใส่สะเดาลงไปในหม้อเลย พอน้ำเดือดปิดแก๊สนะคะ ใส่สะเดา ปิดฝา คือเราจะลวกนะคะ เราจะไม่ต้ม กดให้มันจมนะ กดให้จมเลยแล้วก็ตั้งเวลา สาม นาที พอ สาม นาทีปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็ ยกขึ้นนะคะ สำหรับถ้าถ้าเยอะนะคะ ก็ไปแช่น้ำเย็น แต่ว่าอันนี้กินเลยก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ เราก็หันมาเตรียมนะคะ นี่ได้ที่แล้ว พริกทอดนะคะ ทุกสิ่งอย่างเราใช้ไอวอเตอร์ล้างนะ แล้วก็ตัวหอมแดงที่ได้มาจากศรีสะเกษนะคะ เราก็มาล้าง ซับน้ำให้แห้งแล้วก็ไปทอดนะคะ จัดจานเลยจ้ะ เริ่มต้นก็เอาน้ำปลาหวานใส่ถ้วย เอาเป็นถ้วยกระเบื้องนะ หรือสแตนเลสนะ อย่าใช้พลาสติกนะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ อ่านะคะ วันนี้เราก็ได้ปลาดุกทอดมานะคะ แต่งหน้าก็คือตัวหอมแดงทอดกรอบนะคะ ไม่ต้องโรยเกลือนะตัวนี้ แล้วเราก็เอาพริกทอดตามชอบ ถ้าใครชอบเผ็ดก็หั่นหรือไม่ก็เด็ดให้มันแตกไปเลยนะคะ แต่ว่าชอบกินแบบก้อมแก้ม มีไข่ต้ม ต้มด้วย i water ผักชีนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูสะเดาของเราเรียบร้อย เห็นไหมคะ มันก็จะสีสดใสนะคะ สีไม่หมอง แล้วก็กินง่าย อ่า มาดูนะคะ นี่แหละ มี i water ทำอะไรก็ดี ง่ายไปหมดนะคะ ผักชี เดี๋ยวเรายกสำรับนี้ไปเสิร์ฟนะคะ อย่าลืมนะคะ อาหารปลอดภัยมั่นใจใช้ i water